สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาอนุบาลลูกไก่นะครับแบบว่ากลางคืนนะครับจะไม่ต้องใช้ไฟเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราต้องเตรียมครับจะเป็นกล่องครับลังกล่องนะครับสมาชิกที่ บางท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับได้ผลเลยนะครับ อของผมอย่างที่ทดลองมานะครับก็จะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยครับตายไม่มีเลยครับชุดที่ผมอนุบาลไว้ในกล่องนะครับ นี่ครับกล่องลังครับกลางคืนนะครับ วิธีการอนุบาลลูกไก่นะครับ เดี๋ยวก็จะพามานะครับอันนี้ผมเพิ่งปิดไฟนะครับกลางวันผมจะมันอยู่ในร่มนะครับผมจะเปิดไฟไว้ข้างใน ปกติผมจะอาบแดดครับไก่จะตากแดดไว้นะครับ นี่ครับลูกไก่แข็งแรงครับไม่ใช้กลางคืนนี่จะไม่ใช้ไฟกกเลยนะครับไก่บ้านกับไก่งวงนะครับชุดนี้ นี่ครับเห็นครับ แข็งแรงนะครับ ก็จะเอาลูกไก่จากอันนี้นะครับมาใส่กัน เดี๋ยวติดตามชมนะครับ ครับจากที่เอาใส่มานะครับนี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับกล่องก็คืออันนี้ก็จะใหญ่ไปหน่อยนะครับแต่ก็ ใช้ได้นะครับ ไม่แออัดไปนะครับชุดนี้ กล่องก็จะไม่เจาะรูเลยนะครับของผม จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเลยนะครับ อันนี้ลูกไก่งวงครับตั้งแต่ แรกเกิดครับจะไม่ใช้ไฟเลยนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็เช้ามานะครับก็จะ ใส่กรงตากแดดไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้ตากเลยครับเพราะว่าผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ไฟกกช่วงตอนเช้าๆหน่อย แต่ก็เปิดแค่ช่วงเช้านะครับชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับเพราะว่าตอนเช้าอากาศจะหนาวนะครับเพราะว่าผมต้องรีบทำงาน ผมก็ต้องเอาไก่ ออกเช้าหน่อยนะครับ ส่วนวันอาทิตย์ผมก็จะไม่ใช้ไฟนะจะกาดแดดนะครับอาบแดดให้เขา ทั้งวันเลยนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับลูกไก่ ไม่ต้องใช้ไฟนะครับ วิธีก็ไม่มีอะไรเลยครับง่ายๆครับเราก็แค่ปิดฝากล่องเหมือนเดิมเลยนะครับ จะมีสองชุดนะครับชุดห้าตัวที่อยู่กรงนั้นแล้วก็ ชุดนี้นะครับที่เป็นลูกไก่นะครับที่ผมอนุบาลไว้อยู่นะครับ นี่ครับเราแค่ปิดฝากล่องนะครับแค่นี้นะครับก็ อยู่อย่างนี้ครับให้มิดชิดนะครับกันพวกอะไรเข้าไปได้อะไม่ให้มันเข้าไปได้นะครับ นี่ครับปิดไว้อย่างนี้นะครับเช้ามาเราก็เอามาใส่ในกรงอนุบาลนะครับ กรงนี้ครับ ก็คือประหยัด การใช้ไฟได้เยอะเลยนะครับ นี่ครับอย่างเช่นชุดนี้ครับห้าตัวนะครับ ก็ไม่มีตายนะครับชุดนี้ใหญ่มาแล้วนะครับ ก็จะเอาลงกล่องเหมือนกันนะครับ ครับก็ลงกล่องครับเพราะว่าเขาจะกระโดดครับเพราะว่ากล่องนี้มันเล็กไป นี่ครับก็อยู่ในนี้ครับในกล่องนี้ทั้งคืนเลยนะครับ ก็ปิดฝากล่องแล้วก็เอาไม้ทับไว้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ผมอนุบาลผมก็จะเอาอิฐทับนะครับเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยกลางคืนเหมือน ถ้าหากหมาหรืออะไรเข้ามานะครับก็จะไม่นั่นป้องกันไว้ก่อนครับก็คือเอาอิฐทับไว้ นี่ครับแค่นี้เองนะครับ เพราะมันไม่มีรูระบายเลยนะครับของผมที่ยังอยู่ในกล่องผมก็เอาเก็บใส่กล่องไว้นะครับในนั้น ครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับแบบอนุบาลลูกไก่อะไม่ต้องใช้ไฟเลยนะครับ ส่วนที่อยู่ในตู้ก็พอมีอยู่มั่งนะครับ ก็กำลังฟักอยู่นะครับ ก็จะเป็นไก่งวงทั้งนั้นเลยครับในนี้ ครับก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อทุกท่านนะครับบาง บางท่านนะครับอาจจะไม่รู้ครับก็เอาวิธีอย่างที่ผม บอกต่อนะครับไป ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันประหยัด การกกไฟนะครับ ได้ ได้ดีเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมรับประกันเลยนะครับเช้ามาเหมือนว่าที่เราไม่อำนวยเราก็ใช้ไฟกกอย่างผมก็ได้นะครับเนี่ย ตอนเช้าผมจะเปิดไฟแล้วกลางวันก็จะปิดไว้นะครับ ภายในที่อนุบาลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับง่ายๆนะครับก็ฝากติดตามเดชาฟาร์มนะครับก็นานๆจะอัพคลิปทีนึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้ขายอะไรนะครับหมด ลูกค้าจองไว้อยู่เลยนะครับอาหารก็แพงนะครับ ขึ้นเอาขึ้นเอาครับอันนี้จะเป็นอาหารไก่ไข่นะครับแล้วก็ไก่เนื้อแรกเกิดที่ผมใช้แล้วก็จะเป็นลำ ครับอยากให้ผมอัปเดต ก็คอมเมนต์มาได้นะครับมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับฝากติดตามเดชาฟาร์มด้วยนะครับสวัสดีครับ